เฝ้าเดี่ยวแบบ 3L พี่น้องผมอยากจะให้เราทอมใจลง จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและรับเอาลมปราณ ลมหายใจและพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะระบายมายังเราทั้งหลายผ่านพระคำของพระเจ้านะครับในการเฝ้าเดี่ยววันนี้อาจารย์ฉลองรัตน์ครับ ขอมอบเวลานี้นะครับให้กับอาจารย์ฉลองรัตน์ครับ ครับผม
ขอบคุณครับก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านอาจารย์สวัยครับอาจารย์เชื่อเกียรติและพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ขออภัยพี่น้องด้วยครับขอท่านที่ยังไม่ได้ปิดไมค์ช่วยรบกวนท่านปิดไมค์ด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่องนี้ผม ได้ศึกษาแล้วก็ได้รับการสอนจากท่านอาจารย์สวัยครับอาจารย์เชิดเกียรติรวมถึงอาจารย์คณิตเป็นเวลา หลายปีแล้วครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระพรของการ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพี่น้องครับวันนี้ วันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์คริสตศักราช 2024 ครับพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวเป็นโรมบทที่ 8 ข้อที่ 5 ถึง 8 ได้กล่าวว่าเพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังคือความตายและซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณคือชีวิตสันติสุข เหตุว่าใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังนั้นก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้าหาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ และคนทั้งหลายที่อยู่ใต้เนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าหาไม่ได้เราอธิษฐานแป๊บหนึ่งครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอพระวจนะนี้พระวิญญาณจะสอนเราพระวิญญาณจะสำแดง กับเราว่าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังเราเป็นคนใหม่แล้วของพระเจ้าตัวเก่าของเรานั้นได้ตายแล้วและชีวิตของเราทั้งหลายเวลานี้เป็นชีวิตใหม่ที่เป็นคนฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่ใช้การได้ของพระองค์ ของพระเจ้าแล้วเราจึงยกย่องเราจึงสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับในข้อที่5ถึงข้อที่8นี้รวมถึงข้อที่9ด้วยนะครับ จะพูดถึงคนสองฝ่าย คือ ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็ หรือว่าเป็นชีวิตเก่าของเราก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าและคนฝ่าย พระวิญญาณคือเราทั้งหลายเวลานี้ที่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณแล้วเชื่อพระเจ้ามีชีวิตใหม่ ได้รับการสร้างใหม่บังเกิดใหม่แล้วกับพระเจ้าแล้วนะครับ เราเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณแล้วเราจึงมีชีวิตใหม่ในองค์พระวิญญาณเจ้าแล้ว ดังนั้นเนี่ยชื่อเรื่องผมตั้งชื่อเรื่องว่า คนฝ่ายเนื้อหนังและคนฝ่ายพระวิญญาณมีทั้งหมด3ประการครับ คนฝ่ายเนื้อหนังและคนฝ่ายพระวิญญาณ ประการที่1คนฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่ปักใจกับสิ่งของของเนื้อหนังแต่คนฝ่ายพระวิญญาณคือเรานะครับคือคนที่สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ ประการที่2คนฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่ปักใจในเนื้อหนังมีผลคือความตาย แต่คนฝ่ายพระวิญญาณคือเราทั้งหลายทุกคน คือคนที่ปักใจกับพระวิญญาณมีผลคือได้รับชีวิตและสันติสุขของพระเจ้า ประการที่3คนฝ่ายเนื้อหนังเป็น ศัตรูกับพระเจ้าเพราะอยู่ใต้เนื้อหนัง แต่คนฝ่ายพระวิญญาณไม่ดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ดำเนินชีวิตตามฝ่าย พระวิญญาณนะครับตามผลของพระวิญญาณทั้ง9อย่างนี่คือเนื้อหาฮะในชื่อเรื่อง คนฝ่ายเนื้อหนังและคนฝ่ายพระวิญญาณ ประการที่1ก็คือผมอ่านข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ1คนฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่ปักใจกับสิ่งของของเนื้อหนังแต่คนฝ่าย พระวิญญาณคือคนที่สนใจสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณจะอยู่ในข้อที่5ข้อที่5คือต้นมาบอกว่า เพราะคนทั้งหลาย ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง คนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็คือ คนที่เขาถูกครอบงำด้วยธรรมชาติ บาป เขามีตัวเองมี myself มีอัตตา มีตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางเขาไม่ได้สนใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้า เขาไม่สนใจว่าพระวจนะคำของพระเจ้าจะว่ายังไงเพราะชีวิตของเขาเนี่ยถูกครอบงำด้วยบาปด้วยธรรมชาติของบาปมี myself มีตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อเนื้อหนังเชื่อความคิดของตัวเองมากกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นมากกว่าพระวจนะมากกว่าพระเจ้านี่คือคนฝ่าย เนื้อหนังนะฮะ เพราะเขาจะปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเขา ปักใจเฉพาะเรื่องของเนื้อหนังเรื่องของ โลกนี้ ไม่ได้สนใจในเรื่องของ ฝ่าย วิญญาณเลยแต่ บุคคลที่สองคือคนฝ่ายพระวิญญาณคือเราทั้งหลายหมายถึงอาจารย์สวัยอาจารย์เชิดเกียรติหมายถึงพี่น้องในคริสตจักรเหนือเกล้าทุกคนเป็นคนฝ่ายวิญญาณนะแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณเราใส่ชื่อเราก็ได้แต่ละ สนใจในสิ่งซึ่งเป็น ของพระวิญญาณเราทั้งหลายจะสนใจสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณหมายถึงว่าชีวิตนี้เราไม่ได้ยึดในอัตตาเราไม่ยึด myself ของเราเป็นใหญ่แต่ว่าเราสนใจ พระวิญญาณโดยมีพระวิญญาณเป็นผู้ควบคุม control ชีวิตและพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวจนะคำของพระเจ้าจะปรับจูนชีวิตของเราที่ เป็นคนที่ใช้การไม่ได้เนี่ยให้เป็นคนที่ใช้การได้ด้วยการที่เราสนใจนะฮะเหมือนกับกีตาร์เนี่ยพี่น้องครับเวลาที่เราจะเล่นกีตาร์ เราจะต้องจูนสายก่อนเช่นเดียวกันในชีวิตฝ่ายวิญญาณเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะจูนชีวิตของเราปรับเปลี่ยนชีวิตของเราและพระวจนะจะสอนให้เราสามารถที่จะใช้การได้โดยมีพระวิญญาณควบคุมและเป็นศูนย์กลางของชีวิตหมายถึงว่า ชีวิตของคนฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่ถวาย ตัวแด่พระเจ้ามอบถวายทั้งสิ้นและเราทั้งหลายวันนี้พี่น้องครับเราทั้งหลายมอบชีวิตของเรามอบทุกสิ่งที่เรามีอยู่ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ ควบคุม control ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ควบคุมและเป็นศูนย์กลางในชีวิตและปรับจูนชีวิตของเราให้เป็นคนที่ใช้การได้พระองค์จะสร้างชีวิตของเราใหม่ทุกวันวันนี้พระองค์จะสร้างเท่านี้วันพรุ่งนี้มากขึ้นวันต่อไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่สุดนะครับจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานี่คือคนฝ่ายพระวิญญาณ นะ ในประการที่หนึ่งประการที่สอง คนฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่ปักใจในเนื้อหนัง มีผลคือความตาย แต่คนฝ่ายพระวิญญาณคือเราทั้งหลายคือรัฐคือพี่น้องทุกคนคือคนที่ปักใจกับพระวิญญาณมีผลคือชีวิต คือชีวิตของพระเจ้าชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าและสันติสุข ของพระเจ้า เราเป็นแบบนี้ครับดูข้อที่6 ด้วยว่า ปักใจอยู่กับเนื้อหนัง หมายถึงคนของโลกนี้ คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือชีวิต เก่าของเราก่อนที่ เราจะรู้จักพระเจ้า มีผลก็คือความตาย ความตายนี่หมายถึงว่า เราแยกจากพระเจ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหมายถึงชีวิตเนื้อหนังคนฝ่ายเนื้อหนังคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เขาจะแยกตัวของเขา ออกจากพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเลยและชีวิตของเขาเนี่ยชีวิตฝ่ายวิญญาณ เขามีชีวิตแต่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาขาดการสรรเสริญขาดการนมัสการ ขาดการที่มาโบสถ์ขาดการที่ติดสนิทกับพระเจ้าเขาแยกจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ตายแล้วก็คือความตาย แต่เราทั้งหลายเนี่ย เป็นคนฝ่ายวิญญาณซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มีผลก็คือชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงได้รับชีวิตใหม่ของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิต ของเราชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตของพระเจ้าที่เกิดผลดีที่มาจากพระเจ้าและพระวจนะคำของพระองค์เป็นชีวิตใหม่ของพระเจ้าที่สร้างขึ้นและเกิดผลดีในชีวิตของเราและชีวิตใหม่นี้พี่น้องครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าเป็นชีวิตแห่งสันติสุขวันนี้เราจึงมีสันติสุขของพระเจ้าไม่ว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในวันนี้ชีวิตของเราจะผ่านได้เพราะชีวิตของเราเป็นชีวิตของพระเจ้าและมีสันติสุขของพระองค์ครอบครองมีปัญหาแต่เรามีสันติสุขเราเจ็บป่วยแต่เรามีสันติสุขในที่สุดการเจ็บป่วยก็หายไปปัญหาก็หายไปเพราะได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าแล้วทุกคนครับนี่คือประการที่สอง คือ คนฝ่าย พระวิญญาณคือปักใจกับพระวิญญาณมีผลคือได้รับชีวิตชีวิตนิรันดร์ชีวิตและมีสันติสุขของพระเจ้าด้วยประการที่สาม คนฝ่ายเนื้อหนังเป็นศัตรูกับพระเจ้า อยู่ใต้เนื้อหนังนะฮะแต่คนฝ่ายพระวิญญาณไม่ดำเนินชีวิต ตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ตามฝ่าย พระวิญญาณ ในข้อที่7ข้อที่8นะครับและข้อที่4ด้วย ได้กล่าวว่าเหตุว่าซึ่งปักใจกับเนื้อหนัง ชีวิตเก่านะคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าปักใจกับเนื้อหนัง เป็นศัตรู เป็นศัตรูกับพระเจ้าเป็นชีวิตที่หันหลังให้กับพระเจ้าแล้วก็ เป็นศัตรูกับพระเจ้าหาได้อยู่ใต้บังคับ ของธรรมบัญญัติไม่สามารถที่จะ ทำตามธรรมบัญญัติได้เลยและที่จริงอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติ ไม่ได้ และคนทั้งหลายที่อยู่ใต้เนื้อหนัง จะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าหาไม่ได้เป็นชีวิตที่ พระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะเป็นชีวิตใต้เนื้อหนัง เป็นชีวิตที่ไม่ถวายเกียรติไม่มีพระเจ้า ไม่มีพระวจนะคำของพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่เป็นฝ่าย วิญญาณเลยแต่พี่น้องครับแต่เราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนฝ่าย พระวิญญาณที่ ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแต่ ดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณถ้าเรากลับมาดูข้อ4นะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณเนี่ย ทำให้ชีวิตของเราสามารถ ทำตามที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้สำเร็จในเราได้โดยการที่เราดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งที่มันยากมากเลยที่เราเพียรพยายามมาตลอดชีวิตของเราชีวิตเนื้อหนังของเราเพียรพยายามมาตลอดชีวิตเราไม่สามารถทำได้แต่เมื่อเราพึ่งพาในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเมื่อเราเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณและเราพึ่งพาในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีผลของพระวิญญาณด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงช่วยให้เราสามารถทำตามธรรมบัญญัติได้โดยการขับเคลื่อนโดยการกระทำของพระวิญญาณที่ทำกิจอยู่ในชีวิตของเรานี่คือเนื้อหาทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับถ้าสรุปเป็น 3L ชื่อเรื่องคือ คนฝ่ายเนื้อหนัง และคนฝ่ายพระวิญญาณเราใส่ชื่อของเราลงไปครับ L1 ข้อ 1 รัฐไม่ได้เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังแต่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณเพราะ สนใจ สิ่งซึ่งเป็น ของ พระวิญญาณนะครับ L1 ข้อ 2 รัฐไม่ได้เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังแต่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณเพราะ ปักใจจดจ่อกับพระวิญญาณมีผลคือได้รับชีวิตและสันติสุข L1 ข้อ 3 รัฐไม่ได้เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังแต่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณเพราะ ไม่ดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนัง แต่ดำเนินชีวิตตามฝ่าย พระวิญญาณนะครับมอบถวายชีวิตให้กับพระเจ้าให้พระองค์ควบคุมเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรามีพระวจนะคำของพระเจ้านำพาเป็นโคมส่องเท้า ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่เราจะประสบความสำเร็จแน่ๆไม่ว่าท่านทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดท่านจะประสบความสำเร็จภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณและพระวจนะคำของพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรและขอมอบเวลาครับผม
ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับให้เราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับวันนี้เราแยกออกเลยนะชัดเจนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เป็นพระปัญญาของพระเจ้าจริงๆในการที่จะนำเราในการที่จะดำเนินกับพระเจ้านะครับแยกว่าเรา ตั้งใจจะไปฝ่ายไหนนะครับเนื้อหนังหรือพระวิญญาณนะครับเราเห็นผลแล้วว่าเนื้อหนังถ้าตามเนื้อหนังปักใจเนื้อหนังเป็นยังไงถ้าปักใจที่พระวิญญาณนะครับดำเนินตามพระวิญญาณผลจะเป็นอย่างไรครับขอมอบเวลานี้ให้กับอาจารย์เชษฐ์ชูเกียรติครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สวัยนะครับขอปอรัตน์ นะครับคำสอนในเช้านี้ก็ดีมากเลยนะครับก็หนุนใจพี่น้องนะให้จำและก็ภาวนาพระคำของพระเจ้า และพี่น้องจะเป็นต้นไม้ที่เกิดผล ทุกอย่างที่พี่น้องจับต้องเนี่ยจะทวีนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าและพี่น้องเป็นคริสเตียนชาวเบโลอานะครับนอกจากที่เราใช้เวลาศึกษาพระคำของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวกลับไปศึกษาทั้งบริบทนะครับที่ผ่านมาอาจารย์คริสติน่าก็บอกว่าให้เราศึกษาพระคำของพระเจ้าทั้งบริบทก็คืออ่านทั้งเล่ม นะครับและพี่น้องจะรับการอวยพร มากขึ้น นะครับคำสอนในเช้านี้ก็สรุปดีมากเลยนะครับก็พูดถึงเราเนี่ยนะครับชนะ โดยพึ่งพระวิญญาณ นะครับจะพ้นจากอำนาจในความบาปมีชีวิตประจำวันที่ชอบธรรมขอย้ำว่าชีวิตประจำวันที่ชอบธรรม นะครับ ถ้าปักใจในเนื้อหนัง ก็คือความตาย เป็นศัตรูกับพระเจ้านะครับไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เนื้อหนังคืออะไรไม่ใช่กระดูก ไม่ใช่เลือดจิตใจแต่เป็นสภาพฝ่ายต่ำ หรือเรียกว่าธรรมชาติบาป เขาเรียกว่าบาปควบคุม นะครับมีทุกคนตั้งแต่เกิดดังนั้น ให้พระวิญญาณควบคุมชีวิตของเรา เราจะพ้นจากอำนาจในความบาปมีชีวิตประจำวันที่ชอบธรรมและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าทุกอวยพรแก่ อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทานและผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าและโดย หัตถกิจที่เหยียดออกในปี24นี้เราจะรับพรอย่างทวีคูณและจบลงด้วยสดุดีบทที่7ข้อ17กล่าวว่าข้าจะถวายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเนื่องในความชอบธรรม ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระนามผู้สูงสุดในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน